รวบรวมมาแล้วล้วนแต่เป็นดังข้อมูล รวบรวมมาแล้วล้วนแต่เป็นดังข้อมูลอยากรักพี่กลัววุ่นเพราะพ่อคนมีแฟน มากมาย ลอยหนึ่งขอจนคุ้ม
สวัสดีครับ ทดสอบ Cross Controller นะฮะของ Turbo Sound นะฮะรุ่น แอล เอ็ม เอส หกหกศูนย์ นะครับ แล้วก็ Power Amp ที่ใช้ขับ Low นะครับ เป็น Lab Gruppen สองหกศูนย์ นะครับ พี แอล ส่วน คิว เอส ซี ขับ Mid High นะครับ ฟังเสียงดูครับ
วันนั้นสองเราถนอมดังดวงใจ พี่ทุกมันไปน้องแสนเสียดายเพราะกดมันไว้ สะเก็ดแก้วเทียมแต่ เก็บไว้ในใจจำได้เสมอแต่ว่า แต่มีคนแย่ง น้องยังเสียดายคนโหดอายแห้งซึ่งเป็นยามแลกยามฟ้าสีขาวช่วงที่เป็นยามหัวใจ อ่อนแอ เพราะหักไอไหลเลยเล็ดทาง หักล้นใจ ยอมเป็นผู้แพ้ ใจอ่อนแอพังเกยเขานะ อยากเห็นอายอยากเสียวสู่ฟัง แต่ก็หมดหวังเพราะอายไม่ได้มา มีเพียงน้ำตาเพราะเป็นเพื่อนใจ รักษาใจกันกับแก้ว แตกไปแล้วเจอกันบ่ได้ เหลือเพียงสิ่ง
ชุดที่ใช้เป็น power amp นะครับ เล่นสองทางนะครับ ตู้เบสเป็น สิบแปด นิ้วนะครับ เปิดเบาๆนะครับ ตัวนี้เราเปิดแบบ ไม่ได้ผ่าน mix นะครับ แค่เราลิงก์สัญญาณเข้าบลูทูธนะฮะ ลิงก์สัญญาณเข้าบลูทูธแล้วก็มาที่ controller แล้วก็ power amp sub แล้วก็ mid high นะครับ เสียงที่ได้ก็ใสเลยนะครับ ของดีนะครับ ต้องใช้นะครับ สนใจติดต่อมาครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สาม หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สาม หก ครับ ร้านเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ ซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สาม หก ครับ สวัสดีครับ